ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ โอ้อันนี้น่ากินมากนะครับแซลมอนย่าง วัน มานี่ จะกินอะไรอ่ะ โอ้ น้ำมันกระเด็นด้วยนะครับทุกคนแต่น่ากินมากเลยอ่ะ โอ้โห
เนื้อปลาแซลมอน
อย่างละหนึ่งนะพี่ครับเอาอย่างละหนึ่งนะ
ได้ครับ
บอกอธิบายให้หน่อยอย่างละไหมครับ ทุกคนเราจะลองชิมวันนี้น่ากินมากนะครับทุกคนโอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ทุกคนเมื่อกี้เราชงแล้วนะครับ นี่พี่ใส่ราดเลยครับพี่
ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ โอ้
ขอบคุณนะครับ
ทุกคนอันนี้ เราจะชิมนะครับวันนี้ โอ้
ระวังร้อนนะ
ไม่ร้อนกินได้โอเคทุกคน1 2 3โอ้โห
ควันออก
โอ้ ทุกคน อร่อย โอ้โหโอ้โหโอ้ อันนี้อร่อย
อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เป็นมันเป็นหน้าท้อง
โอ้ย มันอร่อยจริงนะ แล้วก็ ตอนนี้จะเราชิมอันนี้อะไรนะ
เป็นหน้าท้องของปลาแซลมอน
อันนี้ไม้40 บาทไม้ใหญ่
80
80โอเค รสชาติอร่อยเวลารสชาติอร่อยแพงก็ไม่เป็นไรแต่ปลาแซลมอนแพงอยู่แล้วแต่อร่อยมาก
เทริยากิเนี่ยได้ให้อยู่แล้วครับส่วน
ทุกคนอร่อยมาก มีเนื้อเยอะมากเลยอันเนี้ย ดู ใช่ปะ ผ่านกล้องฟัง ร้อน
เนื้อ ขอบคุณครับอร่อยไหมครับ